เอาเลยครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับโยกิแบ๊บานะครับผมวันนี้อยู่ในเกม LOL Wild Rift นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมารีวิว skin ใหม่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยครับสำหรับมอไฟนะครับชื่อว่า Mecha Malphite นะครับผมเดี๋ยววันนี้ไปดูแล้วกันว่า skin มันจะโหดขนาดไหนนะครับประมาณ200กว่าบาทสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากซื้อ skin ในเกม LOL Wild Rift แบบคุ้มๆนะครับวันนี้เนี่ยแนะนำว่าให้เติมเงินกับ Codashop นะครับเพราะว่าเขามีโปรโมชั่นร่วมกับ AIS นะครับผมกิจกรรมเนี่ยเริ่มแต่วันที่ 25 พฤษภาคมนี้นะครับถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้นะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยชำระเงินผ่าน AIS นะครับผมกับ Codashop นะครับเพื่อนๆก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลโคมไฟยับยั้งเชื้อโรคแบคทีเรีย 3 รางวัลนะครับผมแล้วก็มีนาฬิกาเสี่ยวมี่มิแบน 6 อีก 10 กว่ารางวัลนะครับซึ่งการเติมเงินก็ง่ายมากๆนะครับเพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Codashop นะครับจากนั้นเลือกเกม LOL Wild Rift นะครับแล้วก็กรอก Riot ID ให้เรียบร้อยนะครับดูได้ในเกมนะครับจากนั้นเลือก WildCores ที่เราจะเติมนะครับเลือก WildCore อะไรก็ได้เพราะว่ามันเกิน 100 บาทอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็จากนั้นเลือกชำระผ่าน AIS เท่านั้นนะครับผมแล้วก็กรอกอีเมลให้เรียบร้อยนะครับถ้าไม่กรอกก็จะร่วมสิทธิ์ร่วมสนุกไม่ได้นะครับผมก็เพียงแค่เท่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นรับรางวัลแล้วนะครับผมสำหรับการลุ้นรับรางวัลโคมไฟแล้วก็นาฬิกาข้อมือนะครับผมยังไงก็อย่าลืมไปเติมกันด้วยนะครับ มาแล้วนะครับผมนี่โอ้ยเหมือนกันดั้มสีม่วงเลยนะครับโอ้อย่างเท่ครับผมก็ผมจะเล่นเป็น support นะครับเกมนี้เพราะว่าการเลนเขาจะไปเลน top lane นะครับผม ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยมอไฟเนี่ยเล่นได้ทั้ง support เล่นได้ทั้ง offlane หรือว่า Baron lane นั่นเองนะครับผม ก็เล่นได้หมดแหละนะครับสำหรับมอไฟนะครับ นี่ถ้าเดินสีลุงแจกฟรีอย่างที่ปักวาดก่อน ดูท่า warp หน่อยสิ งอกสว่านตรงมือแล้วยังไงอ้อสว่านตรงหัว มุดดินกลับบ้าน <laughs> ก็เนี่ยครับต่อไปนะครับผม นี่กดท่า2ปุ๊บมือจะเป็นสีแดงด้วยนะครับอย่างเท่เลยว่ะเฮ้ย ท่า1เราก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับมอไฟนะครับฝั่งตรงข้ามนี่ยาโซโอ support เหรอถามจริง เอากับพี่ละน้องเอากับพี่ละน้องพี่ทุบ พี่ทุบ อ้าวแล้วไงเอา first blood อย่างเร็ว นี่มันมีแฟลชนะครับไม่ตายด้วยนะ เฮ้ยผมเกือบตาย นี่ท่า3ทุบพื้นไป1ที กลับบ้านก่อนดีกว่านะครับผม มาเลเวล ตอนนี้นี่ผมเลเวล6แล้วนะครับผมคือช่วงแรกนี่บอกเลยว่าแทบจะไม่มี fight กันเกิดขึ้นเลยนะครับ คือเกม LOL Wild Rift เนี่ยมันจะ fight จริงๆก็ต่อเมื่อ ประมาณแบบ 7-8 นาทีไปแล้วนะครับผมหรือไม่ก็แบบ 5-6 นาทีไปแล้วนะถึงจะแบบมีการ fight นัวๆนะครับ ผมยังไม่ได้ใช้ ulti เลยนะนี่ต่อไปครับท่าหนึ่งต่อไป ลีซินแปะลีซินจะมาแย่งมังกรเนี่ยรู้เลยเนี่ย ฝั่งเราอยู่ตั้ง4คนไม่น่าจะโดนนะผมว่า ลีซินแปะแล้ววะ ยังไง เอาดิครับเอาโดนแย่งมังกรจังหวะนี้นัวไม่รู้เรื่องแล้วเรากดเกาะเอาเลยครับผมนัวเนียผมแปดหนีเลือดเด้งเฉย อ้าวเรียบร้อย เฮ้ย ทำไมตัวผมเป็นสีแดงอ้าววางไม่ได้ครับผมอ่ะ เฮ้ยทำไมเมื่อกี้ตัวเป็นสีแดงด้วยอ่ะ
Unstoppable.
งงเลย <laughs> ตัวเราจากสีม่วงเป็นสีแดงนี่ครับผม เท่ว่ะ นี่เป็นสีแดงอีกแล้วนะครับผมทำไมอยู่ๆเป็นสีแดงผมก็งงเหมือนกันนะเนี่ย นี่โมโหแล้วโมโห อย่าให้มอไฟโมโหนะพุ่งใส่นะ เดี๋ยวนะจังหวะพุ่งยังไม่ได้นะครับผมต่อไปก่อนนะครับผม คือเอ้ยด้านล่างโดนว่ะ โอ้โหกำลังไปช่วยเพื่อน มา
Engage.
engage เพื่อน engage เราอ้อมหลัง คาตาลิน่านายมาเร็วเมื่อกี้นายคว้าคิวชุดใหญ่ไปแล้วนี่นายเกิดแน่นอน อ้อมหลังเอ้ยอ้อมหลังได้นะเนี่ยอ้าวคอกี่บิน พุ่งไปหนึ่งทีสองตัว
Dominating.
เรียบร้อย
Double kill.
นี่แหละเขาเรียกว่า มอไฟเล่น
Godlike.
combo กับคาตาลิน่าเล่นกับยาสุโอะนี่บอกเลยว่าอย่างโหดนะครับผม
Ally slain. Middle turret is under attack. Turret lost.
เอ๊ะ ตัวเราสลับเป็นสีม่วงสีแดงสลับไปสลับมานะครับ <laughs> สกินมันเท่จริงๆเลย
Enemy turret destroyed.
โอ้ด้านล่างตรงกลางโดนว่ะ
Middle turret is under attack.
ผมกลับบ้านดีกว่านะครับผมตัง 2,000 นะ ไอ ADC กับคาตาลิน่าเรามันดันต่อเนาะ ผมต้องไปช่วยเขานะครับเนี่ย นั่นไงโดนแล้วโดนลีซินอ้อมแล้ว
Top turret is under attack.
cooldown ค่อนข้างไม่นานมากนะครับผมสลับมอไฟนะครับ โอ้โหโดนแล้วว่ะเฮ้ยลีซินมีก่อเกิดแล้วด้วยนะ
The dragon has spawned.
ออกก่อเกิดเร็วนะครับผมลีซิน ยังไงเรากดท่า2มาแล้วเพื่อนมือแดงมาแล้ว
Ally slain.
ปาท่า1 ไปขอทุบนี่แน่เฮ้ยเซ
Turret is under attack. You have slain an enemy.
ตตายครับ ผม ผมต้องเพ่นละ
Ally slain.
มันเยอะมันเยอะผมมี
Retreat.
ulti อีก7วิ โอ้โหไม่ไหวว่ะผม มีกดเกาะนะยังไม่ตายหรอก
Turret is under attack.
กดเกาะได้นะครับผมเดี๋ยวจะมีให้กดเกาะโล่อีกทีนึง
Enemy slain.
ไปเลยแจ็คลุยเราพุ่งไปหนึ่งที
Slain an enemy.
<laughs> เรียบร้อย
Attack the dragon.
ตีมังกรได้นะครับ โอเคเดี๋ยวต่อไปผมจะเอ้ย
On my way.
แจ็ค เฮ้ยแจ็คไหวนั่นน่ะ
Turret is under attack.
โอ้สวยมากแจ็คโอ้โห
Attack the dragon.
เอามังกรได้นะครับผม คือมอไฟนี่ถ้าเล่นสายเวทก็พุ่งโคตรแรงเลยนะครับแต่ถ้าเล่นสาย support เนี่ยก็เป็นตัวเปิดไฟให้เพื่อนนั่นเองนะครับผม เฮ้ยเซตมาว่ะ ตีมังกรต่อเร็วเพื่อนตีมังกรตีมังกรตีมังกร
Ally slain.
ตีมังกรตีมังกรเร็วๆ
The enemy team has stolen the dragon.
เอ้า อ๋อ ตายอีก เอ้า
Enemy double kill.
ไอ เมื่อกี้ไม่มีตีมังกรว่ะ
Slain.
โดนแย่งมังกร 2ตัวเลย
Double kill.
ไอลีซินอยู่ด้านล่างนี่ไหมมานี่โอ้ โหมันเตะผมว่ะผมต้องแฟด
Bottom turret is under attack.
ไม่งั้นตายนะครับ
Bottom turret is under attack.
เฮ้ย ไหวนั่นน่ะโอ้โหคาตาลิน่าปั่นอย่างสวยครับ
Retreat. Three. Double kill.
คือคาตาลิน่าฝั่งเราโคตรแบกเลยว่ะ
Rampage.
คือตั้งแต่ตอนที่แบบว่าได้คว้า kill fight แรกตอนนั้นก็คือเกิดไปเลยนะครับผม มาเล่นต่อได้นะอย่างนี้นะครับ
Baron.
บาลอนไหมเพื่อน เมื่อกี้ทีโม่อยู่ด้านบน นะ
On my way.
เฮ้ยหวาดบาลอน เฮ้ยมือผมลั่นไปตีบาลอนด้วยครับ เฮ้ยไม่ตีหวาดแล้วเพื่อนโอ้โห โอ้เสียเลือดเยอะเลยว่ะ แจ็คบอกว่าเบื่อปิงชิปเป๋งเลย <laughs> เฮ้ยจะตายกดโล่ให้เพื่อน <laughs> save ชีวิตทัน เอ๊ะหรือว่าไอ save ไหมว่าเมื่อกี้ ไปครับสแกนหวาดไปเรื่อยๆครับผมเอ๊ะทีโม่อยู่ตรงนี้เราเห็นนั่นน่ะ โอ้โหแม่งมันตีเราเจ็บโอ้โหเหยียบเห็ดอีก โอ้โหทีโม่ขอพุ่งหน่อยเถอะโอ้โหหลายตัวเกิน <laughs> ผมแตกแน่เลยว่ะโอ้
Ally slain. You have been slain.
โหนี่แตกหมดเลยเนี่ยคาตาลิน่าไม่อยู่นะครับ
Ally slain.
ตายหมดแน่นอนตายหมดเลยครับหมดตี้ครับผม
Ally slain.
เวรกรรมครับ
Enemy slain. Attack the dragon.
ผมว่ามันเอามังกรแน่เลยว่ะ มันต้องเอามังกรแน่ๆเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวเราตีสแกนดิอ้าวโธ่ตีผิดทางอีก ทำอะไร สแกนก่อนมังกรยังไม่โดนตีครับผม สแกนตรงมังกรที่มีหวาดไม่มีด้วยนะ ผมว่าตรงนี้เปิดมังกรได้นะฝั่งตรงข้ามไม่มีหวาดแถวมังกรเลยนะครับ ลีซิมมาแปะอีกแล้วมันแปะเราต้องอยู่ห่างจากมังกรไว้นะครับผม เดี๋ยวมันมาแย่งมังกรได้มาดิโอ้โหมันเตะผมว่ะมันพุ่งหาผม
Your team has slain the dragon.
ยังไงจังหวะนี้ ผมพุ่งตรงนี้3ตัวยังไงกดเกาะเต็มที่แล้วเพื่อน
You have been slain.
เราตายครับผม หน้าที่เราหมดแล้ว ไฟชนะหรือเปล่า
Ally slain.
ยังไงจังหวะนี้
Enemy slain.
โอ้โห ADC
Ally slain.
คาตาลิน่าเราอยู่ด้านบน
Unstoppable.
โอ้โห ADC แตก
Double kill.
เฮ้ยคาตาลิ น่า
Enemy killing spree.
เลือดครึ่งอยู่เฮ้ยไหวแล้วน่ะ
Dominating.
โอ้โหกดตัวทองพร้อมกันแล้วยังไงต่อ
Enemy turret destroyed.
ยังมีสะบัดเอาแล้วยังไงต่อคาตาลิน่าโอ้โห
Quadra kill.
สุดเกินโอ้
Legendary.
บาลอนครับเฮ้ยมันตีละอองเว้ย ผมยังมีชนนะครับผมมีชนนะ
On my way.
ผมว่าเกมนี้เล่นกับคาตาลิน่าดีสุดแล้วอ้าวแจ็ค โอ้โหแจ็คไม่น่ารอดว่ะ ตายแล้วฮะ เอ้ายังไม่ตายอีกเหรอ
Ally slain.
เฮ้ยเล่นได้เนี่ยอย่างนี้ปิดลีซินได้นะครับ ผมท่าหนึ่งลีซิน slow ไปครับผมโดนยังไงต่อโอ้โหมันแฟดเลยว่ะ เอ้ยเดี๋ยวด้านบนคอกิมันหลุดอยู่นั่นน่ะเซตอยู่ตรงกลางนะครับอ้าวทีโม่อยู่นี่ด้วยลีซินเข้าเราพุ่งชน 3อย่างสวยๆนวลเนียไม่รู้เรื่อง
Legendary. Enemy slain. Double kill.
ตีเรากดตีไปเรื่อยๆเรามีกดเกาะ
Enemy slain. Ally slain.
อ้าวยาสุโอะพายุ
Ally slain.
ก็มาดี ครับผมเอาเรื่องไงครับ
You have slain an enemy.
assist 18แล้วว่ะตอนนี้
Shut down.
เฮ้ยเซตจะตายเราเก็บฮันนี่ฟุตมาดีครับผม นี่มันตัวทองว่ะ โอ้โหท่าหนึ่ง cooldown โอ้ การเล่นการเล่นสับคีป โอ้ แต่ผมว่าอย่างนี้เราตีป้อมได้นะดีได้ป่าวะมันเคลียร์คีปไหมเนี่ย ตีไหมเพื่อนตีป้อมไหม ตีป้อมไหมตีป้อมดีกว่านะครับตอนแรกว่าจะตีแดงนะแต่ไม่เอาละ
Engage.
Attack Baron.
ได้ป้อมมานะครับผมแฮชแท็กบาลอนว่าแจ็คเราส่งสัญญาณครับ
Attack Baron.
ผมว่า skin นี้มันเท่ดีนะนี่ เอาบาลอนดีกว่านะครับ
Attack Baron.
skin นี้มันเท่นะแบบ มันดูแบบน่าเกรงขามนะเอาจริงๆเวลามอไฟเป็นสีม่วงอะนะแต่ผมก็ยังงงอยู่ดีว่าทำไมมันเป็นสีแดงเนี่ยครับผมตอนเนี้ย ใครรู้คอมเมนต์บอกได้นะครับว่าทำไมมอไฟผมสลับสีไปสลับสีมา โอ้ยถอยว่ะเซตมาว่ะเพื่อนอ้าวเซตลงมาอย่างนี้ชนไปดีครับ
Killing spree.
ตีบอลลอนได้นะบอลลอนครึ่งหลอดแล้วนะฝั่งเราอยู่ครบ
Engage.
เรามีกดเกาะด้วยนะครับ เรากดเกาะให้เพื่อน
Turret lost.
สวย กลับบ้านกลับบ้านก่อนครับ
Your team has slain Baron Nashor.
ผมเงินเยอะมาก ผมต้องการซื้อของกันเวทก่อน โอเคมา
Retreat.
คือเอาเนี่ยมันเหมือนกับ เป็นกันดั้มก็ไม่ใช่นะครับผม <laughs> มันคล้ายๆกันดั้มเหมือนกันนะ
Enemy slain.
skin นี้ใครที่บอกอยากได้คุ้มๆก็ไปเติม Codashop เอานะครับ
Double kill. Enemy slain.
นัวกันอยู่ตรงกลางนะฝั่งเรา
Enemy slain.
อ๋อฝั่งเราสู้ได้สบายนะ มี buff บาลอนนะครับ โอเคผมว่าจบ เกมได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาตาย4นะครับ
Enemy turret destroyed.
ไม่น่าจะกันได้นะลีซินตัวเดียวเนี่ย ต่อให้มีก่อเกิดก็เถอะ
Enemy turret destroyed.
เอาไหมลีซินนายพุ่งมาเราชนนะ นายพุ่งมาไหม เขาไม่ พุ่งว่ะ
The Elder Dragon has spawned.
มาเอ้ยโถ่เว้ยผมชน <laughs> ผิดเนี่ยผม นึกว่าแบบลีซินจะเข้ามานะเมื่อกี้ก็เลยแบบชนตรงคลิปไปพอดี เขาไม่เข้ามากันนะครับ
Victory!
เรียบร้อยครับผมสำหรับมอไฟ skin ใหม่นะครับนี่กันดั้มนั่นแหละนะครับผมมันเป็นกันดั้มนะ assist ไป 22 นะครับทำ damage ไป 13,000 นะทำไปมากกว่าแจ็คมากกว่าการเล่นอีกนะครับ ก็ถือว่า skin นี้เท่มากนะครับผมแล้วก็สำหรับ main มอไฟก็แนะนำว่าให้ซื้อมานะครับผมยังไงมันสวยมากนะฮะอ่ะ ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ